สวัสดีผมพบกับ Football Today เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสาระวงการฟุตบอล นะครับผมที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรือว่ารู้แล้วก็ดีไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาฟังในช่องของ Football Today นะครับได้ความรู้แล้วก็สาระแล้วก็ ประโยชน์แล้วก็ความฮาเกี่ยวกับเรื่องกีฬาข่าวสารต่างๆครับเดี๋ยวผมประกาศก่อนนะผมช่องของเราเราก็จะมีการ เพิ่มสาระเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอื่นนะครับ นอกจากฟุตบอลก็จะมีปิงปองแบด วอลเลย์บอลอะไรแบบนี้มาอัปเดตการแข่งขันผลเข้ามา บ้างนะครับ ดีกว่าช่องอื่นนะครับ เช่นทอมอา เดอะเบสฟุตบอลนะครับก็จะดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ก็ลงคลิปไปน้อยแล้วนะอ่ะเรามาเข้าเนื้อหาในวันนี้กันเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหา สาระใหญ่ ๆ กันเลยนะครับ เกี่ยวกับวงการฟุตบอล อาบุนเดสลีกาเยอรมัน หรือว่า อาฟุตบอลเยอรมันนะครับ ก็ ลีกของพวกบาเยิร์นดอร์ทมุนด์นะครับกลัดบัคนะครับผม ก็มีข่าวว่าโค้ชของกลัดบัคนะครับ จะอาย้ายออกนะครับผม น่าจะเป็นทางการแล้วนะครับ ที่มีข่าวมาประมาณหลายเดือนแล้วนะที่ ทอตแนมสเปอร์ในอังกฤษเนี่ยนะครับ ทีมในอังกฤษนะครับ เกิดปัญหาวิกฤตตกรอบบอลนี่นั่นอยู่ทั้งยูโรป้าทั้งบอลลีกก็ค่อยเขวไปนะครับ ก็มีข่าวว่าจะเอาโค้ชสอนกัดบักเนี่ยนะครับ เข้ามาคุมทีมแทนนะครับผมในหลายเดือนแล้วล่ะ ข่าวล่าสุดนะครับเดอะซันหรือเปล่าไม่ทราบเลยนะครับ ออกมาแถลงว่า กลัดบักนะครับได้ นำโค้ชกัดบักคนเดิมนะครับ ออกไปแล้วแต่ชื่อผมไม่ได้หามานะครับ แล้วก็จะเอา กองกลาง ตัวเด็ดของลิเวอร์พูล อดีตนะครับผมก็คือ Xabi Alonso นะครับ จะเขาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนมาเดือนกรกฎาคมลบหนึ่งนะครับผมก็น่าจะเป็นเดือนมิถุนาน่าจะเป็นเดือนมิถุนาที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชส่วนเจ้า ท็อตแนมสเปอร์นะครับผมก็ คือตอนนี้ฟอร์มมันก็ สองศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่าไปเมื่อ วานที่แล้วนะครับ ก็ฟอร์มในลีกก็ยังไม่ค่อยคงที่เหมือนลิเวอร์พูลแหละครับ แพ้บ้างชนะบ้างแต่จะดีกว่าลิเวอร์พูลนิดหนึ่งนะลิเวอร์พูลก็ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ละกันนะครับว่ามีอาการของใครดีขึ้นนะครับอ่ะรอติดตาม อี พี หน้าครับ ถ้าอยากรู้ลิเวอร์พูลเป็นไง รอติดตามนะครับ รอได้เลยนะครับ อีกวันสองวันก็อัดนะครับ อ่า ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ในวงการทั้งพรีเมียร์ลีกเพราะมันก็เชื่อมโยงกับสเปอร์นะครับผมทั้ง ฟุตบอลเยอรมันด้วยนะครับก็เกี่ยวข้องกันทุกลีกแหละนะครับ คือจากการดูแล้วท็อตแนมสเปอร์เนี่ย น่าจะยังให้โอกาสที่เขาบอกว่าจะให้อีกสี่นัด ตอนถึงนัดเจอเชฟฟิลด์หรือเปล่านะครับอาจอาจจะเป็นไปได้ ก็เหลือเจอเบอร์ลี่กับเชฟฟิลด์มั้งนะครับที่อีกสองนัดต่ออาจจะใช่นะครับถ้า พลาดประการใดขออภัยด้วยเนาะ ครับ คือถ้าอีกสองนัดยังแพ้เยอะอยู่นะยังแพ้ด้วยสกอร์แบบลูกเกมดีกว่าแต่แพ้ นะครับ เออเขาอาจจะเอาโค้ชกลัดบักมาเลยหรือว่าให้โค้ชเอาโค้ชกลัดบักมาอยู่อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วให้กลัดบักใช้เป็นโค้ชเขาอ่าให้เขาเล่นกันไปเองก่อนโดยยังไม่มีโค้ชนำนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสเปอร์ที่ปล่อยมูรินโญ่แล้วให้เล่นกันเองโดยไม่มีไม่มีโค้ชใหญ่ อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ คือน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่อลอนโซจะมากลัดบักนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ นะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในวงการอยู่นะครับโอเคครับวันนี้คลิปมาประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ